พูดถึงจังหวะประตูนี่ก็เหมือนกัน จังหวะนี้ต้องชื่นชมซูบิเมนดี้นะเปิดดีมากเปิดคือแล้วซูบิเมนดี้เปิดบอลพูดถึงซูบิเมนดี้วันนี้ผมให้ซูบิเมนดี้วันนี้เด่นสุดละซูบิเมนดี้เนี่ยเออเก้าสิบนาทีลงเต็มเกมแล้วเล่นได้ดีมาก จังหวะเปิดให้เยอเคเลสยิงนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยใครจะแซวว่าโอเออาเสยผมอาเสยผมวันนี้หมูเสยให้ดูแล้วนะส่วนประตูที่สองเนี่ยเป็นการเข้าทำแบบของทั้งทีมเหมือนกันเป็นจังหวะแบบรับส่งรับส่งกันแล้วก็เหมือนเยอเคเลสพักบอลได้แล้วปาดบอลไปหลุดมาติลี่หลุดไปแต่ว่ามีบูคโยซาก้าวิ่งประคองจังหวะนั้นเนี่ยผู้รักษาประตูบิลเบาวิ่งสวนขึ้นมาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่แต่ให้ซาก้ายิงเนี่ยก็มีประโยชน์กว่าแล้วก็เป็นประตูที่สองไป วันนี้เนี่ยปีกสองข้างเนี่ยครึ่งแรกก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ครึ่งหลังก็ฟอร์มของทีมก็เหมือนเดิมนะไคฮาแวร์ตวันนี้ลงมาแทนเยอเคเลสเล่นเป็น false nine ก็กลายหน้าตัวเป้าเลยนะทำประตูได้ประตูที่ทำได้ก็ได้จากบูคโยซาก้านี่แหละเหมือนจังหวะ โต้กลับเร็วแล้วสวนเร็วโหวิ่งวันนี้เราได้เห็นไคฮาแวร์ตวิ่งขึ้นสนามแล้ว เหมือนวิ่งเร็วขึ้นไหมใครเห็นเป็นผมบ้าง เหมือนวิ่งเร็วขึ้นไหมแล้วรูปร่างนี่หนาขึ้นชนก็ล้มยากวิ่งขึ้นสนามผู้เล่นบิลเบาตามไม่ทันเอาไม่อยู่แล้วยิงด้วยซ้ายเข้าไปโอ้โหสวยงามมากจบเกม สามศูนย์ พูนสวัสดิ์แฮปปี้กันทั่วทุกคน